โรงแรมริมทางที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ไม่ได้ใหญ่โตนักแต่มันก็พอจะรองรับนักเดินทาง และผู้ที่ต้องการพักพิงในระยะสั้นได้อย่างสบายห้องพักมีไม่มาก และราคาก็ไม่แพงจนเกินไปเจ๊เดือนเป็นแม่บ้านประจำของโรงแรมแห่งนี้เธอทำงานมาหลายปีแล้ว และก็รู้จักกับลูกค้าประจำและลูกค้าที่แวะมาอย่างดีห้องที่เธอทำความสะอาดทุกวันคือห้องที่ลูกค้าพักเป็นส่วนใหญ่มีห้องหนึ่งที่มักจะไม่มีใครอยู่หรือพักแค่ไม่นานก็ย้ายออกนั่นคือห้องเบอร์ สี่ ห้องเบอร์สี่อีกแล้วหรือเจ๊เดือนคิดในใจทุกครั้งที่เห็นรายชื่อของลูกค้าที่จะเข้าพักที่ห้องนั้นเธอไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้ห้องนี้ดูไม่เป็นที่นิยมแม้ว่ามันจะเป็นห้องที่ราคาถูกที่สุด ในโรงแรมแต่กลับไม่มีใครอยากอยู่จนเต็มเวลา หลายครั้งที่เจ๊เดือนเห็นลูกค้าย้ายออกจากห้องเบอร์สี่ หลังจากเข้าพักไม่กี่ชั่วโมงบางคนบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติแต่ก็ดูไม่สบายใจจนต้องย้ายห้องไปพักห้องอื่น หรือบางคนก็เพียงแค่เดินออกไปอย่างเงียบๆและไม่เคยกลับมาอีกเลย วันนี้ต้องไปทำความสะอาดห้องเบอร์สี่ด้วยสินะ เจ๊เดือนพูดกับตัวเองเมื่อเช้าวันนั้นเห็นว่าแม่บ้านคนอื่นลางานเจ๊เดือนต้องรับหน้าที่แทนไปทำความสะอาดห้องนั้นเองแม้จะรู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเปิดประตูห้องเบอร์สี่เธอรู้สึกถึงความเงียบงันในอากาศเสียงลมพัดจากหน้าต่างเข้ามาแต่ห้องกลับเย็นเยียบไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเจ๊เดือนส่ายหัวอย่างไม่เข้าใจนึกถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับห้องนี้หลายครั้งที่ผ่านมา ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นาเธอพูดกับตัวเองขณะเริ่มจัดการกับงานในมือ เจ๊เดือนเริ่มทำความสะอาดทั่วทั้งห้องจัดเตียง และเช็ดฝุ่นบนโต๊ะแต่ในขณะที่เธอกำลังยืดแขนไปเช็ดใต้เตียงนั้นเธอสะดุดตากับสิ่งที่ไม่คาดคิด ใต้เตียงมีเงาขาวๆคืบคลานอยู่ในมุมหนึ่งเธอหรี่ตามองไปสายตาพาเธอไปยังเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ใต้เตียงเด็กหญิงสวมชุดผ้าขาวมีผมยาวตกลงมาปิดหน้าปิดตาสภาพที่นั่งนิ่งอยู่ในมุมห้องทำให้เจ๊เดือนรู้สึกขนลุก เงียบๆเดี๋ยวแม่ตื่นเสียงกระซิบแผ่วเบาเอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบของห้องแม่โกรธเวลามีคนเจอเรา เจ๊เดือนยืนตัวแข็งทื่อเมื่อเสียงนั้นดังในหูของเธอทั้งๆที่ห้องนั้นไม่มีใครอยู่นอกจากเธอเอง เธอพยายามหันหลังกลับและเดินไปที่ประตูแต่บางสิ่งในอากาศกลับดึงดูด ให้เธอไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เธอหันกลับไปมองเด็กคนนั้น ที่ยังคงนั่งอยู่กับท่าทางสงบเงียบแต่อย่างที่เธอไม่เข้าใจความรู้สึกที่ว่าเด็กคนนั้น ไม่ใช่แค่ภาพหลอนแต่เหมือนว่าเธอกำลังมองเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ แม่โกรธเด็กหญิงพูดขึ้นมาอีกครั้งแล้วเงียบหายไป เจ๊เดือนลนลานรีบเปิดประตูออกจากห้องมันเหมือนกับว่าในห้องนี้ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยอีกแล้วรู้สึกเหมือนมีสิ่งบางอย่างอยู่รอบตัวเธอแค่เงียบๆเท่านั้นที่ทำให้เธอไม่รู้สึกกลัวมากกว่านี้ เมื่อประตูปิดลงเจ๊เดือนยังยืนนิ่งอยู่หน้าห้องเบอร์สี่เหมือนตัวเองเพิ่งหนีออกมาจากบางสิ่ง ที่ไม่ควรจะเผชิญหน้าเธอเงียบกว่าปกติในวันนั้นและตั้งคำถามในใจว่าห้องเบอร์สี่คืออะไรทำไมมันถึงไม่มีใครอยากอยู่และเด็กคนนั้นคือใครกันแน่ เจ๊เดือนยังคงรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเบอร์สี่เมื่อคืนที่ผ่านมาแม้จะพยายามเก็บเรื่องราวที่เห็นไว้ในใจแต่ภาพของเด็กผู้หญิงใต้เตียงและคำกระซิบนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัวอย่างไม่ยอมหายไป เธอพยายามเตือนตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าหรือความเครียดจากการทำงานหนัก มาเป็นเวลาหน้านอแต่ลึกๆแล้วก็ไม่สามารถลบความรู้สึกไม่สบายใจนั้นไปได้ ในเช้าวันถัดมาเจ๊เดือนต้องทำความสะอาดห้องเบอร์สี่อีกครั้งหลังจากที่ลูกค้ารายเดิมย้ายออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนเช่นทุกครั้งเธอเดินเข้าไปในห้องนั้นอย่างไม่ค่อยมั่นใจแต่ก็ยังต้องทำงานให้เสร็จ เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปในห้องเบื้องหน้าก็เหมือนกับทุกครั้งห้องเบอร์สี่ยังคงเงียบสงบ และไม่มีอะไรผิดปกติแต่คราวนี้เจ๊เดือนรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เข้าปกคลุมห้องนั้นสัมผัสของอากาศเย็นที่มากับความเงียบทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง กำลังจับตามองเธออยู่ เจ๊เดือนไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกกลัวเกินไปแต่เธอก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่คืบคลานเข้ามาทีละน้อยเธอทำงานไปเรื่อยๆ โดยพยายามจะไม่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จนกระทั่งเธอเดินไปที่มุมหนึ่งของห้องเพื่อจัดเก็บผ้าห่มที่กองอยู่ ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เงียบๆเดี๋ยวแม่ตื่น เจ๊เดือนสะดุ้งเธอลุกขึ้นยืนทันทีและหันไปมองรอบๆห้องใจเต้นแรงแต่ในห้องกลับไม่มีใครอยู่ไม่มีเด็กผู้หญิงไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงลมหายใจของเธอเอง เธอเดินไปยังเตียงและตรวจสอบใต้เตียงอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้สิ่งที่เธอเห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัวไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่เหมือนเมื่อวานแต่มันมีเงามืดๆเลือนรางที่เหมือนจะเป็นรูปร่างของใครบางคนซ่อนอยู่ใต้เตียงและท่ามกลางเงานั้นก็มีแววตาสองคู่ที่มองออกมาจากมุมมืด เจ๊เดือนไม่กล้าพูดอะไรแม้จะพยายามกลั้นใจให้ตัวเองสงบแต่ความกลัวที่ไหลเวียนอยู่ในอากาศทำให้มือของเธอสั่นเมื่อเธอเดินถอยหลังไปที่ประตูเงานั้น ก็เริ่มหายไปทีละนิด แม่โกรธเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหูของเธอพร้อมกับภาพของเด็กผู้หญิงค่อยๆจางหายไปในมุมที่มองไม่เห็น ใจของเจ๊เดือนเต้นรัวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเผชิญกับบางสิ่ง ที่ไม่สามารถเข้าใจได้หญิงสาวรีบเปิดประตูห้องออกไปทันที และวิ่งไปที่เคาน์เตอร์หน้าฟรอนต์อย่างรวดเร็ว พี่นิดพี่นิดเจ๊เดือนเรียกแม่บ้านคนอื่นๆที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ แม่บ้านสาวอีกคนหันมามองเจ๊เดือนที่มีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด มีอะไรเหรอคะเจ๊เดือนพี่นิดถามด้วยน้ำเสียงสงบ พี่นิดห้องเบอร์สี่มันมีอะไรแปลกๆนักเมื่อคืนนี้ เจ๊เดือนพยายามพูดออกมาอย่างหอบหายใจ พี่ไม่รู้หรอกหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นในห้องนั้นหรือ พี่นิดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะยิ้มบางๆและพูดว่าเจ๊เดือน ห้องเบอร์สี่นั่นมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะลูกค้าหลายคนที่เข้ามาในห้องนั้นบอกว่าเหมือนมีบางอย่างมองพวกเขาอยู่แล้วก็พวกเขาก็รีบย้ายออกไป เจ๊เดือนมองพี่นิดอย่างงงๆทำไมพี่ไม่บอกล่ะ พี่นิดถอนหายใจเบาๆมันก็เป็นแค่เรื่องเล่าของคนในโรงแรมส่วนใหญ่เราแค่ไม่อยากให้ลูกค้าเครียดเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าทำไมถึงเป็นห้องนั้น เจ๊เดือนรู้สึกถึงความไม่สงบในใจของตัวเองทุกคำที่พี่นิดพูดเหมือนยิ่งเติมเต็มความรู้สึกที่เธอไม่สามารถอธิบายได้จนในที่สุดเจ๊เดือนก็รู้ว่าเธอต้องหาคำตอบให้ได้ว่าอะไรทำให้ห้องเบอร์สี่กลายเป็นห้องที่ไม่มีใครอยากอยู่ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเบอร์สี่เจ๊เดือนไม่สามารถหลีกหนีความสงสัยที่กัดกินใจได้เธอเริ่มสงสัยว่าอะไรทำให้ห้องนี้มีความแปลกประหลาดลูกค้าทุกคนที่พักในห้องนี้ล้วนย้ายออกอย่างรวดเร็ว และไม่เคยมีใครอยากพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพี่นิดบอกว่าเป็นแค่เรื่องเล่าของคนในโรงแรมเจ๊เดือนกลับรู้สึกไม่พอใจ และเริ่มตั้งคำถามในใจว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในห้องนั้นมากกว่าที่เธอเห็น ในวันถัดมาเธอไม่สามารถทำใจลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเบอร์สี่ได้ จึงตัดสินใจไปตรวจสอบห้องนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้เธอจะไม่ทำแค่ทำความสะอาดเท่านั้นเธอต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับห้องนี้ให้ได้ เจ๊เดินเข้าไปในห้องเบอร์สี่โดยไม่มีการบอกใครก่อนที่ห้องจะถูกจองอีกครั้งเธอตัดสินใจตรวจสอบทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด โดยไม่มองข้ามสิ่งใดแม้จะรู้สึกขนลุกอยู่ในใจเธอก็พยายามทำตัวให้สงบ หลังจากตรวจสอบทั่วทั้งห้องเจ๊เดือนรู้สึกเหมือนเธอจะพลาดอะไรบางอย่างไปจนเมื่อเธอหันไปมองที่มุมห้องใต้เตียงอีกครั้งคราวนี้ไม่มีเงามืดหรือเด็กสาวคนนั้นแต่กลับเห็นสิ่งที่ทำให้เธอตกใจจนแทบหายใจไม่ออก ที่ใต้เตียงมีแผ่นไม้เก่าที่ขยับไปมาเบาๆเหมือนมันไม่ถูกยึดให้แน่นเจ๊เดือนใช้มือดันแผ่นไม้ ที่ดูเหมือนจะบังสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่และทันใดนั้นเองเธอก็พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด มันคือกล่องไม้เล็กๆที่ดูเหมือน จะมีอายุหลายสิบปีอยู่ข้างใน เจ๊เดือนหยิบกล่องไม้ขึ้นมามือของเธอสั่นไปหมดข้างในกล่องนั้นมีอะไรบางอย่างที่ห่อด้วยผ้าขาวคลุมไปด้วยฝุ่นและสิ่งที่ดูเหมือน จะถูกเก็บไว้เป็นเวลานานเธอใจเต้นแรงแต่ก็ไม่สามารถห้ามตัวเองจากการเปิดกล่องนั้นได้ เมื่อเปิดผ้าขาวออกเธอก็พบกับสิ่งที่น่าตกใจ เป็นตุ๊กตาหุ่นเด็กที่ดูคล้ายกับตุ๊กตาที่เด็กๆมักจะเล่นกันแต่มันไม่เหมือนตุ๊กตาทั่วไป ตัวตุ๊กตาทำจากไม้ที่มีการแกะสลักอย่างประณีตแต่มันมีบางสิ่งที่ผิดปกติตาของตุ๊กตาทำ จากกระจกที่มองดูเหมือนจะสะท้อนแสงจากที่มืด และน่ากลัวและเธอยังรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่พยายามจะดึงดูดสายตาของเธอไปยังมัน เจ๊เดือนมองตุ๊กตานั้นนิ่งๆหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้งแล้ว ก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในห้อง อย่าอย่าจับมัน เสียงนั้นกระซิบออกมาเบาๆราวกับมาจากตุ๊กตานั้นเอง เจ๊เดือนสะดุ้งและรีบวางตุ๊กตาลงในกล่องอย่างรวดเร็วเธอหันหลังกลับไปมองทั่วห้องเพื่อหาความมั่นใจแต่ห้องกลับเงียบเชียบเหมือนเดิมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ที่มุมห้องเจ๊เดือนรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอากาศ มันเย็นลงและเริ่มรู้สึกหนาวยะเยือกไปทั่วทั้งร่างกายหยอ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้มากจนเจ๊เดือนต้องสะดุ้งแม่โกรธอย่ามายุ่งกับเราเสียงนั้นย้ำขึ้นมาอีกครั้งและเสียงกรีดร้องแผ่วเบาก็ดังตามมา เจ๊เดือนรีบวิ่งออกจากห้องเบอร์สี่ด้วยความตกใจและหวาดกลัวหัวใจของเธอเต้นแรงเหมือน จะหลุดออกจากอกเธอวิ่งไปยังเคาน์เตอร์และหายใจหอบๆเมื่อถึงที่นั่นพี่นิดที่เห็นท่าทางตกใจของเจ๊เดือนก็รีบเข้าไปถาม เจ๊เดือนเป็นอะไรไปเหรอ เจ๊เดือนพยายามหายใจให้สม่ำเสมอแต่ไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เธอเห็นออกมาได้ร่างกายของเธอยังคงสั่นสะท้านจากประสบการณ์ที่เธอเผชิญหน้าพี่นิด ห้องเบอร์สี่มัน มันมีบางอย่างอยู่ใต้เตียง มัน มันคือ พี่นิดมองเจ๊เดือนนิ่งๆก่อนจะยิ้มบางๆอย่าพูดอะไรอีกเลยเจ๊เดือน มันคงจะดีถ้าคุณไม่ไปยุ่งกับห้องนั้นอีกพี่นิดกล่าวเสียงเบาและเจ๊เดือนรู้สึกเหมือนคำพูดนั้นซ่อนความลับบางอย่างที่พี่นิดเองก็พยายามเก็บเอาไว้ เจ๊เดือนไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเบอร์สี่ได้หลังจากพบตุ๊กตาหุ่นเด็ก ในกล่องไม้ใต้เตียง และได้ยินเสียงกระซิบที่คุกคามเธอราวกับมีบางสิ่งอยู่ในห้องนั้น ที่ไม่ยินดีให้ใครเข้าใกล้แม้ว่าพี่นิดจะเตือนเธอให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับห้องนี้แต่เจ๊เดือนก็ยังไม่สามารถหยุดความสงสัยในใจได้เธอรู้สึกว่าเธอเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทุกทีและรู้สึกว่าเธอไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้อีกต่อไป หลายวันหลังจากนั้นเจ๊เดือนตัดสินใจกลับไปที่ห้องเบอร์สี่ โดยไม่ได้บอกใครในโรงแรมคราวนี้เธอจะหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ห้องเบอร์สี่ยังคงเหมือนเดิมเงียบสงบ และมืดมิดเหมือนทุกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้เจ๊เดือนรู้สึกประหลาดคือความรู้สึกของบางสิ่งที่กำลังจับตามองเธออยู่แม้ จะไม่มีใครอยู่ในห้องแต่เธอก็รู้สึกถึงความตึงเครียดที่ค่อยๆเข้ามา เจ๊เดือนเดินไปที่เตียงอีกครั้งแต่คราวนี้เธอไม่ได้รีบร้อนเหมือนครั้งก่อนเธอจ้องมองไปที่พื้นใต้เตียง และพบว่าแผ่นไม้เก่าที่เคยบังกล่องไม้ยังคงขยับไปมาเล็กน้อยราวกับว่ามันรอให้เธอทำอะไรบางอย่าง เธอก้มตัวลงและยกแผ่นไม้ออกอีกครั้งในใจของเธอรู้สึกแปลกๆเหมือนจะมีบางอย่างรอเธออยู่แต่เธอก็ยังไม่หยุดเธอหยิบกล่องไม้ขึ้นมาอีกครั้งและค่อยๆเปิดฝาของมัน ในครั้งนี้เธอไม่ได้พบกับตุ๊กตาหุ่นเด็กเหมือนครั้งก่อนแต่พบกับสิ่งที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว มันเป็นภาพถ่ายเก่าๆที่ดูเหมือนจะถูกถ่ายเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ภาพถ่ายนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเด็กสาวในชุดขาวคนหนึ่ง ซึ่งเด็กสาวคนนั้นดูเหมือนจะเป็นเด็กในห้องเบอร์ สี่ เจ๊เดือนพลิกภาพถ่ายขึ้นมาและสังเกตเห็นชื่อที่เขียนอยู่ด้านหลัง ดวงใจลูกสาวของนางอ่อน เธอขมวดคิ้วเมื่อเห็นชื่อที่แปลกประหลาดและคุ้นเคยในเวลาเดียวกัน นางอ่อน เจ๊เดือนพึมพำเบาๆลองทบทวนในหัวแต่กลับจำไม่ได้ว่าคือใครแม้ชื่อจะไม่คุ้นหูแต่ความรู้สึกบางอย่างในใจของเธอบอกว่าเธอเคยได้ยินชื่อ นางอ่อนนี้มาก่อน เจ๊เดือนตัดสินใจสอบถามพี่นิดเกี่ยวกับภาพถ่ายนี้แต่เมื่อเธอพูดถึงชื่อนางอ่อน พี่นิดกลับแสดงสีหน้าแปลกๆและไม่พูดอะไรออกมาแค่ส่ายหูเบาๆอย่าพูดถึงนางอ่อนเลยค่ะ พี่นิดบอกด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ เธอเป็นคนที่เคยพักในห้องนี้นานมากแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอและลูกสาวมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าพูดถึง เจ๊เดือนรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งรอบตัวแม้พี่นิดจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงเรื่องนั้นแต่เจ๊เดือนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในอดีตที่ยังไม่ถูกเปิดเผย หลายวันหลังจากนั้นเจ๊เดือนเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนางอ่อน และพบว่าในอดีตนางอ่อนเป็นแม่บ้านที่เคยทำงานในโรงแรมแห่งนี้แต่มีข่าวลือเกี่ยวกับเธอที่ฟังแล้วน่ากลัวว่าเธอเคยสูญเสียลูกสาวในอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยลูกสาวของเธอเสียชีวิตตรงหน้าตาขณะนางอ่อนทำงานที่โรงแรมนี้ เจ๊เดือนรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันการที่ลูกค้าในห้องเบอร์สี่มักย้ายออกไปเร็วๆอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญการที่เด็กสาวในห้องนั้นมักจะกระซิบเตือนให้เงียบและไม่ให้ใครรู้จักพวกเขาอาจจะมีบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดจากอดีตของนางอ่อนและลูกสาว คืนหนึ่งเจ๊เดือนกลับไปที่ห้องเบอร์สี่อีกครั้งโดยครั้งนี้เธอมีความมุ่งมั่น ที่จะแก้ไขปริศนาเธอค่อยๆเปิดประตูห้องและทันทีที่เข้ามาในห้องเธอรู้สึกถึงอากาศที่หนาวเย็นอีกครั้งเสียงกระซิบของเด็กสาวดังขึ้นจากมุมห้อง เงียบๆเดี๋ยวแม่ตื่นแม่โกรธ เจ๊เดือนกลับมาที่ห้องเบอร์สี่ครั้งแล้วครั้งเล่า โดยที่ในแต่ละครั้งเธอไม่เคยหลบหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ความกลัวจะคุกคามเธอทุกครั้งที่เข้าไปแต่เธอกลับยิ่งอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับห้องนี้มากขึ้น เรื่อยๆสิ่งที่ทำให้เธอยึดมั่นในการสืบสวนคือความทรงจำของเด็กสาวในชุดขาวและเสียงกระซิบที่ตามหลอกหลอนเธอว่าแม่โกรธ อย่ามายุ่งกับเรา ในที่สุดเจ๊เดือนก็เริ่มค้นพบข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับห้องเบอร์สี่จากพี่นิด และบางคนที่เคยทำงานในโรงแรมนี้ในอดีตข้อมูลที่เธอได้มาทำให้เธอต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในห้องนี้และคนที่เกี่ยวข้องกับมัน จากการสอบถามและตามหาข้อมูลในบันทึกเก่าๆของโรงแรมเจ๊เดือนพบว่าห้องเบอร์สี่เคยเป็นห้องที่นางอ่อน แม่บ้านเก่าของโรงแรม และลูกสาวของเธอพักอาศัย ในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในคืนหนึ่งที่น่าสยดสยอง นางออนเคยเล่าให้พนักงานฟังว่าในคืนหนึ่ง ขณะกำลังกลับจากทำงานลูกสาวของเธอถูกยานพาหนะชน เสียชีวิตตรงหน้าตาในช่วงเวลาเดียวกับที่พวกเขากำลังเดินข้ามถนนใกล้โรงแรม ตอนนั้นนางอ่อนไม่สามารถทำอะไรได้ทันเวลาเมื่อเธอไปที่โรงพยาบาล เพื่อขอให้ช่วยเหลือก็ได้แต่ยืนมองลูกสาวตัวเองที่หมดลมหายใจไปตรงนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้นนางอ่อนกลับไปยังห้องพักในโรงแรมเบอร์สี่ที่เธอพักกับลูกสาว และในวันนั้น เองที่ห้องนั้น ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดลูกค้าหลายคนที่เข้าพักในห้องเบอร์สี่ต่างบอกว่าพวกเขารู้สึกหนาวเย็น และได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ในห้องแม้ จะไม่มีใครเห็นตัวเด็กคนนั้นเลยก็ตาม เจ๊เดือนเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเบอร์สี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องที่เกิดจากการผีสิง หรือความบังเอิญแต่เป็นผลจากความเศร้าโศกของนางอ่อนและลูกสาวที่ยังคงมีอิทธิพลอยู่ในห้องนั้นความเจ็บปวด จากการสูญเสียลูกสาวทำให้นางอ่อนไม่สามารถปล่อยวางได้และบางสิ่งในห้องเบอร์สี่จึงกลายเป็นตัวแทนของความทรงจำที่ยังคงวงเวียน ในคืนหนึ่งหลังจากที่เจ๊เดือนกลับมาที่ห้องเบอร์สี่เธอรู้สึกว่า เวลาผ่านไปช้ากว่าทุกครั้งห้องนี้ไม่เหมือนกับห้องอื่นๆ ในโรงแรมทุกอย่างเริ่มดูคุ้นเคย แต่ในเวลาเดียวกันมันก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ยังคงไม่เสร็จสิ้น ขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ตรงกลางห้องร่างของเด็กสาว ในชุดขาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง และยืนอยู่ที่มุมห้องเหมือนเดิม คราวนี้เด็กสาวไม่พูดอะไรแต่เธอส่งยิ้มบางๆ และมองไปที่เจเดือน แม่ไม่อยากให้เราเจอกัน เด็กสาวพูดเบาๆและเสียงนั้นทำให้เจ๊เดือนรู้สึกถึงความเศร้าและความทรมานที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ๊เดือนค่อยๆก้าวไปข้างหน้าและพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ไม่สั่นเทา แม่ของเธอไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับเราใช่ไหม เด็กสาวพยักหน้าและยิ้มบางๆก่อนจะหันไปทางมุมห้องที่มืดมิดแม่พูดว่าเงียบๆเสียงของเด็กสาวจางหายไปในความมืด เจ๊เดือนยืนอยู่ท่ามกลางห้องที่เหมือนจะหยุดนิ่งเวลาแทบจะหยุดหมุนเมื่อเธอเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ทำให้ห้องเบอร์สี่เป็นอย่างที่เป็นคือความเศร้าของนางอ่อนและความรักที่เธอมีต่อลูกสาวแม้จะไม่มีคำสาปหรือวิญญาณที่ต้องปลดปล่อยแต่มันคือความทรงจำที่ไม่มีวันลืม เจ๊เดือนรู้สึกถึงการหลุดพ้นบางอย่างในตัวเองเมื่อเธอเริ่มเข้าใจถึงความเจ็บปวดและการที่เธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้การที่เธอเห็นและได้พูดคุยกับเด็กสาวในชุดขาวทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างจะกลับสู่ที่ที่มันควรจะเป็น เธอเดินออกจากห้องเบอร์สี่โดยไม่หันกลับไปมองอีกครั้งและรู้สึกได้ถึงความสงบที่เริ่มเข้ามาในใจ ความจริงที่เธอค้นพบทำให้เธอเข้าใจว่าบางครั้งการเผชิญหน้ากับความทรงจำที่เจ็บปวดอาจทำให้เราสามารถปล่อยวางและเดินหน้าต่อไปได้